เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูง ในยามค่ำของหมู่บ้านบ้านลมรุง ทำให้ใบหม่อนเด็กสาววัยมัธยมปลาย ที่เพิ่งกลับมาเยี่ยมยาย หลังจากห่างหายไปนานหลายปี ต้องกระชับผ้าห่มแน่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าต่างไม้เก่าทางด้านหลังบ้าน เธอหลับตาพยายามไม่สนใจ แต่แล้วเสียงนั้นกลับดังชัดขึ้น และตามมาด้วยเสียงคล้ายใบไม้แห้งปลิวว่อน ลักษณะคล้ายเสียงกระพือของอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา บ้านของยายเธอตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน ใกล้ป่าช้าเก่าและวัดร้าง ที่ชาวบ้านไม่กล้าย่างกรายเข้าไปหลังตะวันตกดิน ตอนเด็กเธอเคยได้ยินยายเล่าเรื่องพวกผีป่าที่บ้านอยู่บ่อยๆ แต่ไม่คิดว่ากลับมาเยือนคราวนี้ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศหลอนๆจริงๆ ยายได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อคืน ใบหม่อนถามในตอนเช้า ขณะนั่งกินข้าวต้มร้อนๆกับยายใต้ถุนบ้าน ยายมองเธอด้วยสายตาลังเลก่อนจะพูดเบาๆว่า หลานไม่ต้องไปสนใจมันหรอกลูก เรื่องของพวกมัน อย่าไปยุ่ง อย่าไปมอง